ถ้าบ้ากับมันนะแล้วก็บ้าตามข่าวนะบ้าตามผู้นำที่ปอดแหกทั้งหลายนะ ผมว่าประเทศเราไม่ฟื้นหรอกครับ
นะครับและมีเป้าหมายเพื่ออะไรเพื่อต้องการมีอำนาจสูงสุดในการปกครองไม่ใช่มีอำนาจในการปกครองเป็นรัฐบาลนะครับต้องการเป็นประมุขของรัฐเลย จึงเป็นที่มาของกลุ่มขบวนการที่เรียกว่ากลุ่มขบวนการล้มเจ้า มีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ศาลรัฐธรรมนูญชี้ไปแล้ว นะครับว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขก็ไม่ยอม ยังออกมาเคลื่อนไหวออกมาอาละวาดออกมาแถลงการไม่ยอมรับคำพิพากษา สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยเขาวางหลัก นะครับมีคนวางหลัก ที่จะล้มรัฐบาล ตามกรอบเวลาที่เขากำหนด ทั้งหมดเป็นเรื่องของอำนาจ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของแมวฮะกำลังเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองอย่างหนักพยายามล้มรัฐบาล นะครับให้พรรคของตัวเองพยายามคว่ำบาตร ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
บอกว่าสิ้นปีนี้ถึง100 ล้านโดสเพราะธนาคารประเทศไทยเชื่อว่าที่พิดิกว่าไอ้มันจะโต 4% เนี่ยเพราะมั่นใจว่าเราจะได้100 ล้านโดสซึ่งผมบอกได้เลยนะ ไม่มีทาง ไม่มีทางเลยผมยังไม่แน่ใจว่าแค่สั่งวัคซีนมากองในประเทศไทยครบ100 ล้านโดสจากโดสเนี่ยจาก วันแรกจนถึงวันที่ปีเนี่ยไม่รู้จะได้หรือเปล่าเอามากองนะแล้วไอ้เรื่องจะฉีดให้ครบ100 ล้านโดสนี่ forget it ผมไม่มั่นใจเลยถ้าบริหารแบบนี้นะใครว่าคุณประยุทธ์แกไม่ฉลาด IQ แกสูงนะไม่งั้นแกเข้าเตรียมทหารไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ที่แกพูดอะไรเสลอออกมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น marketing ของแกหรือเปล่า เพื่อจะให้คนลืมความทุกข์ยากของชีวิต
ยังไง อ๋อ
มาสนใจเรื่องบ้าๆที่แกแนะนำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแกอาจจะเป็นนักการตลาดก็ได้นะและแถมยังไม่พอูนะ
คุยกับป อย่างเงี้ยใช่ไหม
แถมยังไม่พอเนี่ยแกก็แกล้งคุยกับสัตว์ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้คิดว่าแกตั้งใจโง่หรอกผมอยากจะให้ท่านนายกเนี่ยได้มีหัวใจรักประชาชนกว่านี้หน่อยนะครับได้ไปดูแลว่าเขาทุกข์สุขดิบเรื่องอะไรได้แก้ไขปัญหาให้เขาได้สินค้าบริโภคอุปโภคขึ้นราคาตลอดทำไงก็ท่านก็มีข้อแนะนำวันนี้ท่านก็ให้เลี้ยงไก่2ตัวอย่าเพิ่งฆ่ากินนะให้มันไข่ไปเรื่อยๆก่อนโอมิครอนเนี่ยมันจะไปอยู่ในหลอดคอเนี่ยเชื้อมันจะเยอะแต่ลงปอดน้อยมากแต่มันไม่รู้มันลงปอดใครปอดแหกหมดเนี่ยตอนเนี้ย อย่าไปปอดแหกพอเห็นโอมิครอนฟังตรงนั้นฟังนี้โอ้สถิติกราฟขึ้นกราฟอย่างนี้ลงปอดเลยแหกเลย
แต่ว่าภาคเอกชน
กล้าหน่อยโถที่เรื่องอื่นกล้าเรื่องนี้กลัวอะไรรีบเอา mRNA มา boost
ครับ
mRNA คือไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเอามา boost เร็วๆเพื่อที่จะทำให้คนมันดีขึ้นบอกให้อนุทินกล้าๆหน่อยซื้อ mRNA มาให้ประชาชนเอามาสัก20ล้านโดส30ล้านโดสนะมา boost รับรองเลยว่าทีนี้สบายเลยอย่าไป
ฮะ ครับ
นี่ถ้าบ้ากับมันนะแล้วก็บ้าตามข่าวนะบ้าตามผู้นำที่ปอดแหกทั้งหลายนะ ผมว่าประเทศเราไม่ฟื้นหรอกครับ
อืม
แล้วดีไม่ดีนะบอกให้ถ้าเราเละอย่างนี้นะที่ตั้งใจจะเป็นเจ้าภาพเอเปกอ่ะไม่รู้จะต้องประชุมทางออนไลน์หรือเปล่า หรือจะมากันจริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
กระบวนการวิเคราะห์เราคงเห็นทักษิณชินวัตรออกมาเคลื่อนไหวพยายามโจมตีประเทศไทยโจมตีการทำงานของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ว่าไม่สามารถฉีดวัคซีนให้ครบ100ล้านโดสได้ นะครับภายในปี 2564 ซึ่งปรากฏว่านะครับเขาฉีดครบไปแล้ว100ล้านโดสตั้งแต่วันที่9ธันวาคมที่ผ่านมาและเฉลิมฉลอง100ล้านโดสไปแล้ว นะครับตอนนี้เขาก็พยายามโหมกระพือผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร นะครับก็ปรากฏว่านะก็ออกมายอมรับว่าจะต้องคว่ำในสภาให้ได้ นะครับแล้วก็จะต้องสอนเป็นบทเรียนต้องการคว่ำในสภานะครับโฆษกก็เรียกร้อง ของฝ่ายค้านก็เรียกร้องนะครับบอกว่ารัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้รัฐบาลกำลังทำให้เศรษฐกิจประเทศล้มเหลวนะเพื่อไทยพรรคเขาก็พร้อมที่จะมาเป็นรัฐบาลแทน นะครับเข้ามาบริหารจัดการแทนนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคือฝ่ายรัฐบาลเองก็บอกว่าเขาทำทุกอย่างแล้ว นะฮะ หลังจากที่วิปรัฐบาลปรากฏว่านะครับสสส่วนใหญ่ก็ติดภารกิจลงไปในพื้นที่นะก็พยายามควบคุมแล้วก็จนปัญญาแล้ว นะก็บอกให้เล่นเกมการเมืองเขาบอกก็ทำหนึ่งที่เขาเต็มที่แล้ว นะครับประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเอาตกลงมันจะเป็นยังไงอ่ะเขาวางหลักบุตรหมาย จะให้รัฐบาลล้มตามกำหนดเมื่อไหร่กันแน่ ในเชิงงานสังเคราะห์ยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับเขาวางหลักที่จะล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้ได้เดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ ธันวาคมปีพุทธศักราช 2554 และก็ 64 ฮะก็จะล้มให้ได้ปี 65 จะล้มให้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์ให้ได้เขาบอกไม่รอดแน่ทักษิณบอกเลยไม่รอดแน่ๆเกมเห็นชัดตั้งแต่วันที่อะไหร1ธันวาคมก็พยายามจะเอาม็อบรถบรรทุกออกมาแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้พยายามจะเอาม็อบฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งก็มุ่งสนับสนุน นะครับที่จะทำการต่อสู้นะครับบุกสภาบุกทำเนียบ นะครับโดยมีม็อบจนะม็อบแกนนำ เยาวชนปลดแอกราษฎรแก๊งราษฎร นะฮะม็อบทะลุแก๊สออกมาปรากฏว่าติดคุกติดตารางกันเป็นแถว ม็อบจุดไม่ติด เหมือนจากอะไรนะ ต่างจากการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่ปรากฏว่าจุดติดชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่แล้วขับไล่ นะครับทักษิณในสมัยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีการชุมนุมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนเป็นที่มาของการถูกรัฐประหารในเวลาต่อมายิ่งลักษณ์ถูกชี้มูล นะครับความผิดจากนั้นก็หนีเสร็จปรากฏว่าถูกดำเนินคดีตามกฎหมายก็หนีออกนอกประเทศจากวันนั้นจนถึงวันนี้ นะครับการเมืองถ้าเปรียบเทียบกันปัจจุบันเนี่ยเขากำลังพยายามล้มโดยสู้ทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในคือปัจจัยภายนอกคือนอกสภาปัจจัยภายในคือในสภา เป็นที่อึ้งกันเลยฮะว่าฝ่ายค้านบอกจะทำทุกอย่าง จะคว่ำทุกอย่างเพื่อสั่งสอนรัฐบาลจะต้องยุบสภาให้ได้คือประชาชนอึ้งเลยโอ้โหนักการเมืองทำกันแบบนี้ในการแย่งอำนาจกันเลย ถึงขั้นประกาศว่าทำไม่ได้ฉันจะทำเองฉันจะเป็นรัฐบาลเองโอ้โห วอนกันขนาดนี้เลยแย่งอำนาจกันขนาดนี้เลย พวกเราในฐานะประชาชนก็คงได้เห็นได้เข้าใจทางการเมืองมากขึ้นว่า การเมืองปัจจุบันมันเป็นเรื่องของอำนาจเป็นเรื่องของคนกลุ่มเดียวคนกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องการผลประโยชน์ นะครับและมีเป้าหมายเพื่ออะไรเพื่อต้องการมีอำนาจสูงสุดในการปกครองไม่ใช่มีอำนาจในการปกครองเป็นรัฐบาลนะครับต้องการเป็นประมุขของรัฐเลย จึงเป็นที่มาของกลุ่มขบวนการที่เรียกว่ากลุ่มขบวนการล้มเจ้า มีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ศาลรัฐธรรมนูญชี้ไปแล้ว นะครับว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขก็ไม่ยอม ยังออกมาเคลื่อนไหวออกมาอาละวาดออกมาแถลงการไม่ยอมรับคำพิพากษา สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยเขาวางหลัก นะครับมีคนวางหลัก ที่จะล้มรัฐบาล ตามกรอบเวลาที่เขากำหนด ทั้งหมดเป็นเรื่องของอำนาจเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนาคือคำสอนของศาสดา พระมหากษัตริย์คือผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทั้งสามสถาบันคือไตรรงค์ที่คงอยู่คู่แผ่นดิน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพริ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ทาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชา เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหานกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
สีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์ ผดุงรัฐบันดาลสุขดับทุกเข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์ทรงบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติยา
ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติกระหึ่มร้องกันก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไฟสะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ชาตรี เทิดศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติพรั่งร้องกันก้องลา ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์ ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์